ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลกตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ
ก็กลับมาที่สถานการณ์ตอนนี้เลย คือมันตึงเครียดมาก ทีมกู้จวินเนี่ยกำลังจะลงไปในพื้นที่ผิดปกติใต้ต้นไทรแล้ว
ใช่ใช่แล้วปมเรื่องรอยมือ สิบหก คู่นั่นยังคาใจอยู่เลยนะว่ามันยังไงกันแน่ แล้วไหนจะเรื่องไล่เฉิงกับลัทธิชีวิตหลังความตายอีก กู้จวินนี่คิดหนักเลย
เปิดตอน หนึ่งสามหนึ่ง มานี่คือแบบ ความกดดันมันมาเต็มเลย เรื่องรอยมือ สิบหก คู่นั่นแหละ มันดันเท่ากับจำนวนคนในทีมพอดีเป๊ะ
โห น่ากลัว กู้จวินก็เลยไปถามเสี่ยป้าให้ชัวร์ๆใช่ป่ะว่าเช็คลายมือเทียบดูหรือยัง
ใช่ครับ ถามแล้วคำตอบคือเช็คแล้ว แต่ไม่ตรงนะ แต่แต่เสี่ยป้ากลับแนะนำให้เขียนพินัยกรรมทิ้งไว้ซะงั้น คือมันยิ่งเพิ่มความรู้สึกไม่ปลอดภัยเข้าไปใหญ่เลย
โหบรรยากาศมาคุมาก แล้วกู้จวินก็เขียนจริงเหรอ
เขียนจริง แต่ก็ยังไม่ไหวนะ ใช้ความฉลาดแกมโกงนิดหน่อย คือแกล้งทำเป็นนิกคำศัพท์ต่างโลกได้ตั้ง ห้าร้อย คำ
อ๋อ หวังว่าแบบจะได้ข้อมูลสำคัญแล้วตัวเองจะได้ไม่ต้องลงไปเสี่ยงว่างั้นเถอะ ฉลาดจริงๆ
ประมาณนั้นเลย คือกลัวตายแหละ แต่ก็พยายามหาทางเอาตัวรอดแบบมีชั้นเชิง แต่สุดท้ายแผนก็แตกนะ ก็ยังต้องลงไปอยู่ดี
อ้าวเหรอ แย่เลย เอ่อ แล้วฉากเตรียมตัวก่อนลงเป็นไงบ้าง
ก็ละเอียดดีนะ ให้เห็นว่าเตรียมตัวกันจริงจัง ทั้งชุดป้องกัน อาวุธ กูจูวินก็ได้ปืนใหม่มาใช้ครั้งแรกเลย คิว ดับเบิลยู ซี ศูนย์ ห้า เน้นความคล่องตัว เพราะรู้ว่าข้างล่างพื้นที่มันจำกัด แล้วก็ทยอยลงไปทีละคนๆ บรรยากาศนี่คือลุ้นตามเลย
นึกภาพออกเลย พอลงไปถึงในตอน หนึ่งร้อยสามสิบสอง นี่เป็นไง เจออะไร
พอเข้าไปข้างในโปบ ตอนแรกก็มืดตื้อเลยนะ แล้วก็โผล่มาเจอเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะ มันแห้งแล้งมากๆ ท้องฟ้าก็สีเทาๆเหมือนเพดาน มีกำแพงหินสูงล้อมรอบไปหมด
โห ฟังดูอลังการแต่ก็น่ากลัวนะ ดินก็เก่าจนระบุอายุไม่ได้อีก
ใช่ใช่ คือการสร้างโลกตรงนี้ทำได้ดีมากเลย ให้ฟีลลิ่งแบบอ้างว้าง ลึกลับ กดดัน เหมือนหลุดไปอีกมิติเลย แล้วที่แย่คือการสื่อสารกลายเป็นส่งออกได้อย่างเดียว
อ้าว ซวยแล้วไง แล้วทำไงต่อ
ก็ต้องแบ่งทีมตามสูตรหนังระทึกขวัญเป๊ะๆ ทีม A มีกู้จวินกับเสี่ยป้าไปสำรวจกำแพงที่ว่านั่นที่มีอักขระแปลกๆ
อืมอืม
ส่วนทีม B ก็คอยคุ้มกันทางเข้าไว้ คือมันเพิ่มความเสี่ยงสุดๆเลย แล้วกู้จวินก็สังเกตเห็นอีกว่าที่นี่มันไม่มีกลางวันกลางคืนอ่ะ มันยิ่งหลอนไปใหญ่
ฟังดูแย่ลงเรื่อยๆเลยนะ มีใครพยายามทำอะไรให้บรรยากาศดีขึ้นไหม
ก็มีลุงต้านพยายามยิงมุกตลกนะ แต่ก็ดูฝืนๆน่ะ สถานการณ์มันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่
อืม แล้วทีม A ไปถึงกำแพงเป็นไงเจออะไรบ้าง
ไปถึงแล้วแบบอลังการงานสร้างมากจริงๆ แล้วกู้จวินก็เจอแถวอักขระที่ต้องแปลนี่แหละ จุดสำคัญเลย
ความสามารถพิเศษของกู้จูวินจะได้ใช้งานอีกแล้วสินะ
ใช่เลย